มาได้ยังไง
แม่สวัสดีค่ะ
มาได้ยังไงก่อน
เมื่อวานหนูก็มามาออดิชั่นค่ะสวัสดีค่ะ
เธออยู่วงสองไม่ใช่หรอ
อันหนูมาออดิชั่นวงหนึ่งค่ะ
มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ออดิชั่นอาหารค่ะ
มาครับอีแม่
มาออดิชั่นมากับอีแม่
อีพ่อดิ
อีพอยูโรค่ะ
มันอยู่ใกล้บ้านเพิ่นมาเพิ่นผู้ทางไปผู้ทางมามาสองมื้อ
เมสทินนะ
อีหลาสิไปยามใดมื้ออื่นนี่
แล้วนี่ก็เลยไปบ้านแพงเลยค่ะ
อ๋อไปเลย อ่ากะสิพร้อมกันพุ่นละ เอื้อยสอดแจ้งพุ่นนี้เอื้อยก็สิได้
โอ้ สอดแจ้งเลย มาออดิชั่นมาค่ะนี่
มา เอื้อยมาออดซื่อๆบ่ซั่น
บ่ชั่น
มาออหน้าร้านอย่างเดียวมาอวนอัว เอื้อยตั้งแต่มื้อมาสมัคร
ไปมากหลาย
มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
มาจะตื่นบ่
มาตั้งแต่มื้อวานมาหาอั่นเอื้อยตั้งแต่มื้อวานเห็นเอื้อยจักเทื่อไปนี่
ผู้ใด บ่ค่ะมื้อวานหนูก็บ่พ้อจังว่ามื้อมื้อวานบ่พ้อมื้อนี้ก็เลยมาใหม่ค่ะ
จะแม่นไก่เฮียนอีพ่อว่าไก่คักบ่
บ่ไกลเด้อ
แต่ไม่พอตัว
ตั้งไกล
ไปเลยแถวแถวเลย นี่
แค่นี้ได้บ่ ก็ทัดแค่นี้ได้บ่
อะไรก็จ้ะ พี่อ้นน่าจะมาแล้วจ้ะเพราะว่าพี่วัดมาแล้วน่าจะแม่นจ้ะเริ่มทยอยเข้าหลังหานแล้ว ถามว่าพี่พี่อ้นอัชราอยู่ตรงไหนนะ แม่นจ้ะเข้าไปเลยนะ ตั้งแต่ตอนบ่ได้ขึ้นวงสองก็มาเล่นวงหนึ่งซุมื้อซุมื้อขอบคุณค่ะ งามอยู่บ่แม่ เอาวะ อุ้งอิงแรงมาก
แทบช็อก พ่อใหญ่กันไส้ว่าแหล่ก็ แหล่ก็ด่ากูว่าซั่น
อุ้ย
จับมือเลยค่ะ
<laughs> ตัวจริง ตัวจริงทำไมเป็นอย่างนี้ บอกกอกปะนะ
มาออดิชั่นค่ะ
มาออดิชั่นวงหนึ่งปะนะ ล่าสุดมาออดิชั่นวงหนึ่ง
มาคืนบ่มือนี่นั่งเงือกก็บ่
ถ่ายเลยค่ะแม่ ถ่ายเลยค่ะ ถ่ายเยอะๆนะคะ
กันใช่ว่าด่าทุกคนอีปอบอีปอบ ไปหนูให้เยอะๆนะ คุณสวยสวย
มาออดิชั่นวงหนึ่งวงสองผู้ใดสิร้องมา
ออดิชั่นวงสามครับ
วงสาม ค่ะติดไปหันละค่ะไม่ต้องตามค่ะติดอย่างเดียวพ่อ ค่ะแม่นค่ะ
ครูลำไยครูลำไย
เตะเอา <laughs> ว่าไปทั่วแท้
มาออดิชั่นบ่ค่ะ
ซุมนี่บ่แม่นออดิชั่นค่ะเจ๊เปาสวัสดีค่ะ
พี่เป้าสวัสดีครับ
มื้ออื่นบ่มีเสียงร้องเพลงค่ะแหกปากหลาย
มือสิไปใส่
ติดตามมานานแล้ว
ร้องเพลงคณะสามยุมสิบ สามยุมสิบบ่สามารถที่สิเปิดทำการแสดงได้เพราะว่าเสียงบ่มี
พี่ไปเศร้าเลยเป็นบ่คะเนี่ย
อะ Yes sir เพิ่นนัดจักโมงเหรอ
สิบเจ็ดนาฬิกา
เออ
ได้ไง นี่ไง
อีหล่าสิอยู่ฮอดจักโมง
ลายยี่ห้อมื้อนี้ขอดึกๆได้ป่ะคะ
จะมีพร้อมทำ
แต่ว่าหันช็อกซินิมาแฮง เอฟ ซี ว่าในกล่องเลยอะปลาดากดากหยังก็รอด
ดัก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 ลิงหรือดักหมา
มือว่านไปล้างห่านบ่เห็น มื้อนี้มาหน้าห่านเห็นเลยค่ะ
เมาเต็มร้อย เมาเต็มร้อย
แม่ทักไปที่เพจนะครับ รัตนพรแบนด์ แมนรัตนพรแบนด์
นี่ล่ะคันวงคันวงแรกบ่มีงานเราก็มาเป็นยูทูบเบอร์แม่นเราค่อยจะแบบว่าบ่ได้หายไปจากระบบ
ยอดวิวขึ้นอยู่เด้
เออ ดีแล้ว ถูกต้องเราต้องขยันก่อน เอาหมวกคือเรายังมีเตะแถสีแดงเซ็นชื่อพร้อม เอฟ ซี รุ่นจิ๋วค่ะ
เบิ้งซองนี้แล้ว อ๋อ
ภาษาบ้านเขากับภาษาบ้านเราคนละอันกัน เอาเป็น เอฟ ซี ป่ะค่ะ ถ่ายรูปได้เด้อค่ะสิบบาท เขินเขินเขินจับมือใหญ่ก็ได้ได้อล่ะบ่เสียเงินดอก
เอาดงบลพูดได้เนี่ย โอ้โห
เอา
แทบช็อก เอิ้นมากกับบ่มา
พอแลกเหรียญล่าสุดแลกเหรียญแล้ว พอนุ่นล่าสุดแลกเหรียญ
สวัสดีค่ะ มาออดิชั่นค่ะ
อันนี้บ้านอีหลาเลยบ่นี่ รถสั่งเลยมันบ่
บ่ค่ะหนูอยู่หนองบัวลำภูอยู่หน้ากลางค่ะ
อยู่หน้ากลาง
อันนี้น้องสังกับน้องบัวคือเก่าค่ะพ่อ
นางอีก
เอา
หน่อยเลี้ยง
คือได้ปะขอบคุณนะคะ เงินคำนี้เป็นของบริจาค <laughs> บริจาคให้ลานี่ล่ะ <laughs>
นั่งอยู่นี่นะไม่ต้องไปไหน
มื้ออื่นบ่มีงานวะเสียดายเด้
ปิดเราอีกแล้ว น่ารักเนาะเรานี่แบบ
ขอบขอบคุณทุกคนที่ถ่ายรูปกับหนูนะคะ
ไว้น้ำค่ะมาเลยค่ะ
พี่หมอน
อุ้ยนั่งยากกะว่า
อย่าอย่าปากแห้งล่ะถ่ายรูปนำเขาอยู่ เดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่หมอนเจ้าสิถ่ายรูปเด้อเบิ่งเด้อ
ติดทุกโลก ออนไลน์อยู่เหรอ ไลน์ไลน์อยู่
เดี๋ยวออกกล้องน้ำมู
ตอนนี้เลยปะ แล้วถามแล้วมึงให้ลงเลยบอ ถามแล้วมึงให้ลงเลยบอ
ขอบคุณทุกคนที่ถ่ายรูปกับหนูด้วยค่ะ
คนดูเยอะมาก ถามถามถามพี่นิกกี้ข้างหลัง
เอานี่จากไหนนี่ อะไรเนี่ย
เอาผู้ใดนี่
วงสามเขาออดิชั่นวงสาม
มาออดิชั่น มาจากไหนนี่สองเนี่ย
เอาเขาเป็นแอดมินเนาะ
เอาที่
แต่งต่างแต่งต่าง
มาทำอะไรมานี่
โอ้นี่มาโอ้โหมาอีกแล้วจ้า
เอฟ ซี จากนอร์เวย์ค่ะพี่น้องค่ะ
เส้นเลยจ้า
เอาพี่เบนไปใส่
ปื๊ด
เป็นบรรยากาศแบบไหน
ก็ดี
รู้สึกเป็นยังไง
ดิฉันใส่การเกงตัวในการถ่ายทำมาค่ะ
ตัวอย่างเขาตกเวทีอยู่
บ่เป็นหยังหนูมีระบบ safety
นั่งดีๆกับพ่อนั่ง
มันบ่ได้มุมเนาะ
ส่วนแล้วแล้ว
ต้องนั่งจะใส่นั่งเอกบอกปะ
มาด้วยจ้า
ถ้าอีกแน่รูปน่ะติดน้ำสุรูปเลย
ติดทุกรูปเลยเมื่อกี้นะเอกของครับ
แต่ว่าเขาตกอยู่ใกล้ๆไม่เคยเป็นดังนะ เป็นคนหลายเป็นสายตาคนก็สิได้เป็นรอยคลิปแล้วเด้อมื้อนี้
อุ้ยแรงมาก ทุกคนคะอย่าไปเชื่ออุ๋งอิ๋งนะคะที่ฉันเป็นนางเอกค่ะ
พอแล้วมันพัก
ก็น้ำมันไพ่แน่
อย่ามองตัวแม่แสบว่าจันมือนั้นแสบนมว่าสันโอ้ว่าบอกออกไปได้คิดว่า มันย่อยลงแหมย่อยลงเงิน แสบขึ้นมา
ไปมุม
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
ไปมุมเล่นมา